เสียงกระซิบในความมืด เงาเคลื่อนไหวในความฝัน เรื่องราวที่ไม่เคยเล่า หลอนสถานใจทุกคืนวัน เมื่อแสงจันทร์ลับหายความลับในคืนที่ไร้ดาว เสียงกรีดร้องจากอดีตสู่ความมืดที่น่าหวาดกลัว
เรื่องเล่าภายในช่องนี้เป็นเพียงเรื่องที่ถูกแต่งขึ้น ไม่ใช่เรื่องจริง แนะนำให้รับฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้น รถไฟสายสยองตอนต้น จูนเดินเข้าสู่สถานีรถไฟพร้อมกับอุ้มในยามค่ำคืน อากาศเย็นแยะเยือกแปลกๆสำหรับคืนฤดูร้อน ฉันว่าเราควรเรียกแท็กซี่กลับบ้านดีกว่านะจูน รถไฟตอนดึกๆแบบนี้ฉันไม่ค่อยไว้ใจเท่าไหร่ อุ้มพูดพลางขยับกระเป๋าบนไหล่ โธ่อุ้มงานเลี้ยงรุ่นวันนี้สนุกจะตาย แล้วเธอยังจะมากังวลเรื่องรถไฟอีก จูนตอบกลับ เสียงประกาศดังขึ้นผ่านลำโพงเก่าๆของสถานี ขบวนรถไฟด่วนพิเศษสายเหนือขบวนสุดท้ายของวันนี้กำลังจะเข้าสู่ชานชาลาที่ 7 แต่จูนสังเกตเห็นบางอย่างแปลกไป เสียงประกาศนั้นมีเสียงแทรกประหลาดคล้ายเสียงคนกระซิบซ้อนอยู่ เธอได้ยินเสียงแปลกๆในประกาศไหม จูนถามอุ้ม เสียงอะไร ฉันได้ยินแต่ประกาศรถเข้าธรรมดานี่ อุ้มตอบพลางมองหน้าเพื่อนอย่างสงสัย ทั้งสองเดินไปยังชานชาลาที่ 7 ซึ่งมีผู้โดยสารน้อยมาก รถไฟขบวนสีแดงเข้มเคลื่อนตัวเข้ามาจอดช้าๆ ประตูรถไฟเปิดออก มีไอเย็นผิดปกติพวยพุ่งออกมา มาเถอะ เราต้องรีบขึ้น จูนชวนอุ้มที่ยังคงลังเล ทั้งสองขึ้นรถไฟและเลือกที่นั่งในโบกี้ที่แทบไม่มีคน จูนสังเกตเห็นผู้โดยสารคนหนึ่งนั่งอยู่ตรงมุมห่างออกไป หญิงชราคนหนึ่งกำลังพูดกับที่นั่งว่างข้างๆตัวเอง แปลกจัง ทำไมคนแก่คนนั้นคุยกับอากาศ จูนกระซิบกับอุ้ม คงเหงามั้ง คนแก่บางคนชอบพูดคนเดียว อุ้มตอบโดยไม่ได้สนใจมากนัก รถไฟเคลื่อนตัวออกจากสถานีอย่างช้าๆ จูนรู้สึกว่าอุณหภูมิในตู้โดยสารเย็นลงเรื่อยๆ กลิ่นอับชื้นแปลกๆเริ่มลอยมาตามอากาศ เธอว่ามันเย็นผิดปกติไหม จูนถามอุ้ม แต่อุ้มกลับหาวและเริ่มขยี้ตา ฉันง่วงจัง คงเพราะดื่มไวน์ไปหลายแก้ว อุ้มพูดเสียงอ่อน นี่กี่สถานีกว่าจะถึงบ้านนะ จูนถามพลางมองออกไปนอกหน้าต่าง ทิวทัศน์ด้านนอกดูแปลกตาเหมือนไม่ใช่เส้นทางที่พวกเธอเคยนั่งประจำ จูนหันไปมองกระจกหน้าต่างฝั่งตรงข้าม เธอสะดุ้งเล็กน้อยเมื่อเห็นเงาบางอย่างเคลื่อนไหวในกระจก แต่เมื่อมองตรงไปยังที่นั่งฝั่งตรงข้ามกลับไม่มีอะไรอยู่ตรงนั้น อุ้ม เธอเห็นเงานั่นไหม จูนเขย่าแขนเพื่อน แต่อุ้มหลับไปเรียบร้อยแล้ว จูนพยายามปลุกอุ้มแต่ไม่สำเร็จ เสียงประกาศในขบวนรถดังขึ้น ขบวนรถกำลังมุ่งหน้าสู่สถานีต่อไป ผู้โดยสารทุกท่านโปรดระมัดระวัง แต่สถานีที่ประกาศเป็นชื่อที่จูนไม่เคยได้ยินมาก่อน จู่ๆจูนก็รู้สึกหนาวเมื่อได้ยินเสียงเด็กร้องไห้ เสียงนั้นไม่ได้มาจากในโบกี้ แต่มาจากใต้ท้องรถไฟ ช่วยหนูด้วย เสียงเด็กกระซิบแว่วมา ช่วยหนูออกไปจากที่นี่ เสียงนั้นดังขึ้นอีกครั้ง จูนลังเลที่จะตอบกลับ เธอมองไปรอบๆ และสังเกตเห็นว่าหญิงชรายังคงสนทนากับที่นั่งว่าง และเมื่อมองกลับไปที่กระจก เธอเห็นภาพสะท้อนของเด็กหญิงตัวเล็กๆ นั่งอยู่ข้างหญิงชรา แต่เมื่อมองตรงๆ ไม่มีใครนั่งตรงนั้น เสียงเด็กร้องไห้จากใต้ท้องรถดังขึ้นอีกครั้ง พี่ได้ยินหนูใช่ไหม ช่วยหนูออกไปที จูนพยายามปลุกอุ้มอีกครั้ง แต่อุ้มยังคงหลับสนิท อุ้มตื่นสิ มีอะไรแปลกๆ จูนเขย่าไหล่เพื่อน แต่อุ้มเพียงแค่ขมวดคิ้วและพลิกตัวหันไปทางหน้าต่าง เสียงประกาศดังขึ้นอีกครั้ง ผู้โดยสารทุกท่านโปรดเตรียมตั๋วเพื่อรับการตรวจ จูนสังเกตเห็นว่าผู้โดยสารคนอื่นๆ เริ่มควานหากระเป๋าเพื่อหยิบตั๋ว แสงไฟในตู้โดยสารกระพริบเล็กน้อย จูนมองไปที่ทางเดินและเห็นร่างของชายในชุดพนักงานรถไฟกำลังเดินตรวจตั๋วมาจากอีกฝั่งของตู้ เขาเดินช้าๆ หยุดที่ผู้โดยสารแต่ละคน เมื่อเขาเข้าใกล้ขึ้นจูนรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติ ใบหน้าของพนักงานคนนั้นดูเลือนราง จูนขยี้ตาเพื่อให้มองเห็นชัดขึ้น แต่ยิ่งพนักงานเข้าใกล้ เธอยิ่งสังเกตเห็นว่า เขาไม่มีใบหน้า มีเพียงความว่างเปล่าเรียบๆ แต่ผู้โดยสารคนอื่นดูเหมือนจะไม่สังเกตเห็นอะไรผิดปกติ จูนลุกขึ้นอย่างตกใจ ฉันต้องไปห้องน้ำ เธอพึมพำกับอุ้มที่ยังคงหลับ เธอรีบเดินออกจากที่นั่งไปยังอีกฝั่งของตู้โดยสาร เมื่อเดินผ่านพนักงานไร้หน้า เธอรู้สึกถึงความเย็นเยือกรอบตัว จูนรีบเดินไปยังตู้ถัดไป ซึ่งเป็นตู้โดยสารอีกตู้หนึ่ง ที่นั่นมีผู้โดยสารเพียงไม่กี่คน มาที่นี่ได้อย่างไรครับเสียงชายสูงวัยดังขึ้นจากด้านหลัง จูนหันไปและพบกับชายแก่ในชุดพนักงานรถไฟที่มีป้ายชื่อว่าประจวบ ฉันแค่จะไปห้องน้ำจูนตอบอย่างประหม่า ประจวบมองจูนด้วยสายตาประหลาด คุณมองเห็นใช่ไหมประจวบถามเสียงเบา มองเห็นอะไรคะจูนถามกลับ คุณมองเห็นพวกเขาประจวบพูดพลางมองไปรอบๆจูนรู้สึกขนลุกซู่ คุณหมายถึงพนักงานที่ไม่มีหน้าคนนั้นใช่ไหมจูนตอบเสียงสั่น ประจวบพยักหน้าช้าๆมานั่งตรงนี้ครับ ผมคิดว่าเราต้องคุยกันประจวบเชิญจูนให้นั่งที่เก้าอี้ว่าง มีคนแบบคุณไม่มากนักที่มองเห็นความจริงบนรถไฟขบวนนี้ประจวบเริ่มเล่า ความจริงอะไรคะจูนถาม ความจริงที่ว่ารถไฟขบวนนี้เกิดอุบัติเหตุครั้งใหญ่เมื่อ15 ปีก่อนประจวบตอบ จูนรู้สึกหนาวขึ้นมาทันที หมายความว่ายังไงคะ รถไฟขบวนนี้ตกรางมีผู้เสียชีวิต47คนในคืนเช่นเดียวกับคืนนี้ประจวบเล่าด้วยน้ำเสียงเศร้า แต่ถ้าอย่างนั้นตอนนี้พวกเราจูนพูดไม่ออก ไม่ต้องกังวลครับคุณและเพื่อนยังมีชีวิตอยู่แต่คุณกำลังอยู่ในขบวนรถไฟที่ถูกตามหลอกหลอนประจวบอธิบาย รถไฟขบวนนี้ถูกซ่อมและนำกลับมาใช้ใหม่โดยที่ไม่มีใครรู้ประวัติของมัน แล้วคุณล่ะคะคุณเป็นใครจูนถาม ผมเป็นพนักงานรถไฟในวันเกิดเหตุหนึ่งในไม่กี่คนที่รอดชีวิตประจวบตอบ จู่ๆเสียงกรีดร้องก็ดังขึ้นจากตู้โดยสารที่จูนมา อุ้มจูนลุกขึ้น เพื่อนคุณอยู่ในอันตรายเราต้องรีบไปประจวบพูด ทั้งสองรีบวิ่งกลับไปยังตู้โดยสารเดิม แต่เมื่อถึงที่นั่งของจูน อุ้มไม่อยู่ที่นั่นแล้ว มีเพียงกระเป๋าถือของอุ้มที่วางทิ้งไว้บนเก้าอี้ อุ้มหายไปไหนจูนร้องถามอย่างตกใจ ประจวบมองไปรอบๆอย่างระแวดระวัง พวกเขาเริ่มแล้วการเก็บเกี่ยวประจวบพูดเสียงเครียด อะไรนะคะจูนถามอย่างสับสน ทุกปีในคืนครบรอบอุบัติเหตุพวกเขาจะเอาผู้โดยสารไป5 คนประจวบตอบ ใครเอาไปไหนจูนถามอย่างร้อนรน พวกวิญญาณที่ไม่สงบและเงาดำที่อยู่ในโบกี้สุดท้ายประจวบกล่าว เราต้องหาเพื่อนคุณให้เจอก่อนที่จะสายเกินไป เราต้องหาอุ้มให้เจอโดยเร็วที่สุด จูนพูดอย่างร้อนรน เธอและประจวบเริ่มเดินสำรวจไปตามตู้โดยสารต่างๆ พวกเขาอาจพาเธอไปที่ไหนสักแห่งในรถไฟ ประจวบอธิบาย แต่รถไฟมีกี่ตู้กันคะ จูนถาม ปกติควรมี8ตู้ แต่ในคืนนี้อาจมีมากกว่านั้น ประจวบตอบเสียงเครียด พวกเขาเดินผ่านไปอีก2ตู้โดยสาร ในตู้ที่3จูนสังเกตเห็นเด็กหญิงตัวเล็กๆกำลังเดินซอกแซกระหว่างที่นั่ง เด็กหญิงอายุราว8 ขวบใส่ชุดกระโปรงสีขาวผมดำยาว น้องคนนั้น จูนกระซิบ ประจวบมองตามและเตือนเบาๆ ระวังตัวไว้อย่าเชื่อทุกอย่างที่เห็น ประจวบเตือน แต่จูนก็เดินเข้าไปหาเด็กหญิงคนนั้น หนูชื่ออะไรคะ จูนถามเบาๆ เด็กหญิงหันมายิ้มให้จูน หนูชื่อแป้งค่ะ หนูกำลังเล่นซ่อนหา เด็กหญิงตอบ หนูมากับใครคะ จูนถาม หนูมาคนเดียว หนูมาขึ้นรถไฟขบวนนี้ทุกปี แป้งตอบ จูนสบตากับประจวบอย่างหวาดระแวง น้องแป้งคะ พี่กำลังตามหาเพื่อนพี่ชื่ออุ้ม น้องเห็นเธอบ้างไหม จูนถาม แป้งทำท่าครุ่นคิด พี่ผู้หญิงผมสั้นใช่ไหมคะ หนูเห็นเธอเดินไปกับพี่คนหนึ่ง แป้งตอบ จูนตื่นเต้น ใช่แล้ว เธอไปทางไหนคะ เขาพาพี่ผู้หญิงไปทางตู้เก็บสัมภาระค่ะ ทางนั้น แป้งชี้ไปทางท้ายขบวน ขอบคุณนะคะน้องแป้ง จูนพูดพลางลุกขึ้น แต่ประจวบดึงแขนจูนไว้ ระวังนะ เราไม่รู้ว่าเธอเป็นใคร ประจวบกระซิบ ทั้งสองออกเดินต่อไปทางท้ายขบวนตามที่แป้งบอก พวกเขาผ่านตู้โดยสารอีกตู้และมาถึงตู้เก็บสัมภาระ ตู้นี้มืดกว่าตู้อื่น มีเพียงไฟสลัวสลัวส่องทาง กระเป๋าเดินทางและสัมภาระต่างๆ ถูกวางกองอยู่เต็มพื้นที่ อุ้ม จูนเรียกเบาๆ ไม่มีเสียงตอบรับ ขณะที่กำลังค้นหา จูนได้ยินเสียงแว่วมาจากใต้ท้องรถ จูน ช่วยฉันด้วย เสียงอุ้มดังมาจากใต้รถไฟ อุ้ม เธออยู่ที่ไหน จูนตะโกนตอบและเกือบจะเปิดหน้าต่างลงไปดู แต่มีมือข้างหนึ่งปิดปากเธอไว้อย่างรวดเร็ว อย่าตอบ ชายหนุ่มแปลกหน้าดึงจูนออกห่างจากหน้าต่าง จูนดิ้นรนและเมื่อเขาปล่อยมือ เธอหันไปเห็นชายหนุ่มรูปร่างสูงในชุดเสื้อโค้ทสีเทา ใครคะ จูนถาม ผมชื่อมิว และคุณเกือบจะตกหลุมพรางของพวกมันแล้ว ชายหนุ่มตอบ ประจวบดูเหมือนจะรู้จักมิว คุณมาทำอะไรที่นี่อีก ประจวบถาม เหมือนเดิมตามหาคนที่หายไป มิวตอบ นั่นไม่ใช่เสียงของเพื่อนคุณ มิวหันมาบอกจูน พวกมันใช้เสียงของคนที่คุณรักเพื่อล่อคุณ ถ้าคุณตอบกลับ พวกมันจะรู้ว่าคุณได้ยิน และจะพยายามดึงคุณออกไป มิวอธิบาย แล้วอุ้มละ เธออยู่ที่ไหน จูนถามอย่างร้อนรน มิวมองไปทางท้ายขบวน ถ้าเพื่อนคุณถูกพาตัวไป มีที่เดียวที่พวกมันจะพาเธอไป มิวตอบ โบกี้สุดท้าย ประจวบพูดเสริม ถ้าเราต้องการช่วยเธอ เราต้องไปที่นั่น มิวบอก แต่มันอันตรายมาก ประจวบเตือน ฉันไม่สน ฉันต้องช่วยอุ้ม จูนตัดสินใจ ระหว่างที่พวกเขากำลังจะออกเดินทาง เสียงหัวเราะเบาๆของเด็กดังมาจากด้านหลัง เจอตัวแล้ว น้องแป้งโผล่ออกมาจากหลังกองกระเป๋า มิวจ้องมองเด็กหญิงอย่างระแวดระวัง หนูตามมาทำไม ประจวบถาม หนูอยากช่วย หนูรู้ทางลัดไปโบกี้สุดท้าย แป้งตอบ อย่าเชื่อเธอ มิวกระซิบ แต่ถ้าเธอรู้ทางล่ะ จูนตอบเบาๆ ตามฉันมา แป้งพูดพลางวิ่งนำไปอีกทาง จูนมองหน้าประจวบและมิว เราไม่มีเวลามาก ฉันจะเสี่ยง จูนตัดสินใจ ทั้งสามตัดสินใจตามเด็กหญิงไป น้องแป้งนำทางพวกเขาผ่านตู้เก็บสัมภาระและเข้าสู่ทางเชื่อมระหว่างตู้ ทางนี้ ทางนี้ แป้งวิ่งนำไปอย่างคล่องแคล่ว จูนสังเกตว่าทางเชื่อมระหว่างตู้มืดผิดปกติ เสียงลมดังแทรกผ่านช่องว่าง เด็กคนนั้นรู้จักรถไฟนี้ดีเกินไป มิวกระซิบกับจูน แป้งพาพวกเขาเลี้ยวเข้าประตูด้านข้างที่จูนไม่เคยสังเกตเห็นมาก่อน ตู้โดยสารที่พวกเขาเข้ามาดูเก่ากว่าตู้อื่นๆ ที่นั่งเป็นแบบหนังเก่า มีที่วางของไม้อยู่เหนือศีรษะ ตู้นี้มีผู้โดยสารเพียงคนเดียว หญิงชราในชุดไทยโบราณนั่งอยู่ริมหน้าต่าง คุณป้าสุนี แป้งร้องทักทายอย่างรู้จัก หญิงชราหันมามองพวกเขา น้องแป้งเธอพามาอีกแล้วเหรอลูก คุณป้าสุนีพูดเสียงอ่อนโยน จูนมองหน้ามิวและประจวบอย่างสงสัย ป้าครับ ผมพาคุณจูนมาพบ ประจวบแนะนำ มานั่งตรงนี้สิแจ็ค มานั่งข้างป้า คุณป้าสุนีเรียกจูน มิวดูลังเลแต่ประจวบพยักหน้าให้ จูนเดินไปนั่งข้างคุณป้าสุนี หนูมองเห็นได้สินะ คุณป้าสุนีจับมือจูน มือของคุณป้าเย็นแต่ไม่ถึงกับเย็นเฉียบ คุณป้าหมายถึงอะไรคะ จูนถาม หนูมองเห็นพวกเขาเหมือนที่ป้าเห็น คุณป้าตอบพลางมองไปที่ที่นั่งว่างฝั่งตรงข้าม จูนมองตามสายตาคุณป้า ในกระจกหน้าต่าง เธอเห็นภาพสะท้อนของหญิงสาวในชุดขาวนั่งอยู่บนที่นั่งฝั่งตรงข้าม แต่เมื่อมองไปที่ที่นั่งจริง ไม่มีใครนั่งอยู่ จูนสะดุ้งเล็กน้อย นั่นใครคะ จูนถาม เจ้าแม่ตู้นอน เธอไม่ทำร้ายใคร แค่หลงทางอยู่บนรถไฟนี้ คุณป้าอธิบาย แต่หนูต้องระวัง เธออาจจะเป็นอันตรายถ้าหนูเข้าไปในตู้นอน คุณป้าเตือน มิวดูกระวนกระวาย เราไม่มีเวลามากนัก ต้องรีบไปโบกี้สุดท้าย มิวเตือน พ่อหนุ่มอย่ารีบร้อน คุณป้าสุนีพูด เธอกำลังตามหาน้องสาวใช่ไหม ป้ารู้ว่าเธอมาทุกปี คุณป้าพูดกับมิว มิวนิ่งไปชั่วขณะ คุณป้าหันมาหาจูน ก่อนที่หนูจะไปป้ามีของให้ คุณป้าสุนีล้วงกระเป๋าเสื้อ เธอหยิบเหรียญโบราณสีทองออกมา เหรียญนี้เป็นเหรียญศักดิ์สิทธิ์ มันจะปกป้องหนูจากวิญญาณร้าย คุณป้าอธิบาย พกติดตัวไว้ตลอด โดยเฉพาะเมื่อต้องเผชิญหน้ากับเจ้าแม่ตู้นอน คุณป้าสุนีกำชับ จูนรับเหรียญมาถือไว้ เหรียญนั้นอุ่นผิดปกติในมือที่เย็นของเธอ ขอบคุณมากค่ะคุณป้า แล้วคุณป้าล่ะคะ จะไปกับพวกเราไหม จูนถาม คุณป้าส่ายหน้า ป้าไปไม่ได้จ้า ป้าต้องอยู่ที่นี่รอคอย คุณป้าตอบ ขณะที่จูนลุกขึ้น เธอรู้สึกเหมือนมีลมเย็นพัดผ่าน เงาในกระจกเคลื่อนไหว คุณป้าสุนีกระซิบ จำไว้มีวิญญาณ5ประเภทบนรถไฟนี้ และอันตรายที่สุดอยู่ในโบกี้สุดท้าย จูนพยักหน้าและหันไปหาเพื่อนร่วมทาง เราไปกันเถอะ ฉันพร้อมแล้ว จูนบอก ประจวบมิว และน้องแป้งพยักหน้า ทั้งสี่คนออกจากตู้โดยสารของคุณป้าสุนี ก่อนจากไปจูนหันกลับไปมองคุณป้าเป็นครั้งสุดท้าย และเธอเห็นภาพสะท้อนในกระจก คุณป้าสุนีนั่งสนทนากับหญิงสาวชุดขาวที่นั่งตรงข้าม ทั้งคู่ราวกับเป็นเพื่อนเก่าที่คุยกันมานาน เราต้องผ่านตู้นอนใช่ไหม จูนถามมิว ใช่ และนั่นเป็นส่วนที่อันตรายที่สุดก่อนถึงโบกี้สุดท้าย มิวตอบ ทั้งสี่เดินต่อไปโดยมีน้องแป้งนำทาง ทั้งสี่เดินผ่านทางเชื่อมระหว่างตู้ที่สั่นโคลงรุนแรง ระวังตัวให้ดี ตู้นอนอยู่ถัดไป ประจวบเตือน น้องแป้งดูกระวนกระวายขึ้นมาทันที หนูไม่ชอบตู้นอน หนูกลัว แป้งพูดเสียงสั่น เธอไม่จำเป็นต้องไปกับเรา รออยู่ตรงนี้ก็ได้ มิวบอกเด็กน้อย แป้งส่ายหน้า ไม่ หนูต้องไปด้วย หนูสัญญากับคุณป้าสุนีว่าจะช่วยพวกพี่ แป้งยืนยัน จูนรู้สึกสงสารเด็กน้อย จึงจับมือเธอไว้ ไม่เป็นไร เราจะไปด้วยกัน จูนปลอบ พวกเขาเปิดประตูเข้าสู่ตู้นอน ภายในตู้นอนมืดกว่าตู้อื่นๆ ไฟเพดานกระพริบเป็นจังหวะทำให้เกิดเงาประหลาดไปทั่ว ห้องนอนเล็กๆ เรียงรายสองฝั่ง บางห้องม่านปิด บางห้องม่านเปิด อย่ามองเข้าไปในห้องที่ม่านปิด มิวกระซิบเตือน และที่สำคัญอย่ามองขึ้นไปบนเตียงชั้นบน ประจวบเสริม จูนกำเหรียญของคุณป้าสุนีแน่น ทั้งสี่ค่อยๆเดินผ่านทางเดินตรงกลางอย่างระมัดระวัง เร็วหน่อยแต่อย่าวิ่ง มิวบอก จูนรู้สึกเหมือนมีสายตาจับจ้องพวกเขาจากในห้องนอนทุกห้อง ผ่านไปได้ครึ่งทาง จู่ๆรถไฟก็โคลงแรงขึ้น พวกเขาต้องจับราวกันล้ม ไฟในตู้ดับวูบไปชั่วขณะ เมื่อไฟกลับมาติดน้องแป้งหายไปแล้ว น้องแป้ง จูนร้องเรียกเบาๆ ไม่มีเสียงตอบกลับ เดินต่อไปเราต้องรีบ มิวเร่ง แต่ยังไม่ทันจะก้าวต่อ ประตูท้ายตู้ที่พวกเขากำลังมุ่งหน้าไปถูกปิดลงและล็อกจากภายนอก ทางออกถูกปิด ประจวบบอกเสียงตกใจ มีอะไรกัน จูนถาม เราถูกกักไว้ เธอไม่ต้องการให้เราไป มิวตอบ เธอไหนคะ จูนถาม ยังไม่ทันตอบ พวกเขาได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบา เสียงนั้นมาจากเตียงชั้นบนในห้องใกล้ๆ มาหาฉัน มาพักผ่อนกับฉัน เสียงกระซิบเย็นเยียบ จูนรู้สึกคอแห้ง อย่าตอบ อย่ามอง ประจวบกระซิบ แต่ไม่ทันขาดคำม่านห้องนอนทุกห้องถูกเลื่อนปิดพร้อมกัน แล้วประตูห้องนอนห้องหนึ่งก็ค่อยๆเปิดออก จูนแทบจะกรีดร้องเมื่อเห็นมือขาวซีดยื่นออกมาจากประตู มือนั้นผอมเรียวแต่แข็งเหมือนกิ่งไม้แห้ง เราต้องออกจากที่นี่ มิวกระซิบแล้วพยายามเปิดประตูที่ล็อกอยู่ แต่ประตูไม่ยอมเปิด จูนนึกได้ถึงเหรียญที่คุณป้าสุนีให้ เราต้องใช้เหรียญนี้ จูนบอก เธอค่อยๆเดินไปที่ประตูซึ่งถูกล็อก ร่างของหญิงชุดขาวค่อยๆเคลื่อนตัวออกมาจากห้องนอน ใบหน้าของเธอมีเพียงความมืดและเส้นผมดำยาวปกคลุม จูนรีบวางเหรียญไว้ที่ล็อกประตู เหรียญเรืองแสงสีทอง เสียงกลไกประตูดังกริกและประตูเปิดออก เร็วเข้า จูนตะโกน มิวและประจวบรีบวิ่งไปที่ประตู แต่ก่อนที่จูนจะวิ่งตาม เธอมองเห็นภาพสะท้อนในกระจกประตู ใบหน้าของเจ้าแม่ตู้นอนสะท้อนอยู่ชัดเจน เป็นใบหน้าของหญิงสาวสวย แต่ดวงตาเต็มไปด้วยความโศกเศร้า เสมือนเธอกำลังร้องไห้เงียบๆ ช่วยฉันด้วย เสียงของเจ้าแม่ตู้นอนกระซิบ จูนชะงัก แต่ก่อนที่เธอจะได้พูดอะไร มือของร่างชุดขาวยื่นมาคว้าตัวเธอ มิวรีบกระชากแขนจูนและดึงเธอออกมาทางประตู อย่าหันกลับมามอง มิวตะโกน ทั้งสามวิ่งหนีออกมาจากตู้นอนได้ทัน ประตูปิดลงและล็อกจากด้านในทันที พวกเขาหยุดพักหอบหายใจในทางเชื่อมระหว่างตู้ นั่นคือเจ้าแม่ตู้นอน ประจวบอธิบาย เธอเคยเป็นพนักงานรถไฟทำหน้าที่ดูแลตู้นอน ตอนเกิดอุบัติเหตุเธอติดอยู่ในตู้นอนและเสียชีวิตที่นั่น ประจวบเล่า ตอนนี้เธอใช้ชีวิตวงเวียนในตู้นั้นคอยหลอกล่อผู้โดยสารให้ติดกับเธอ จูนยังคงสั่นเทา ฉันสงสารเธอ เธอดูเศร้ามาก จูนพูดเบาๆ ไม่ต้องสงสาร พวกเขาไม่มีความรู้สึกแล้ว มิวตอบเสียงเย็น ถึงยังไงเหรียญของคุณป้าก็ช่วยเราไว้ จูนพูด มันเป็นเหรียญพระเครื่องเก่าแก่ มีพลังต่อต้านวิญญาณ ประจวบอธิบาย จูนเก็บเหรียญไว้อย่างดี น้องแป้งหายไปไหน จูนถาม เธออาจจะหลบไปที่อื่น หรือไม่ก็ มิวไม่พูดต่อ เราต้องไปต่อโบกี้สุดท้ายอยู่ถัดไปแล้ว ประจวบบอก ทั้งสามมองไปข้างหน้า ที่สุดทางเชื่อมมีประตูสีดำประตูหนึ่ง มีป้าย ห้ามเข้า แปะอยู่ นั่นคือโบกี้สุดท้าย มิวพูดเสียงเครียด ทั้งสามยืนอยู่หน้าประตูสีดำของโบกี้สุดท้าย มีป้าย ห้ามเข้า แปะอยู่บนประตูดูเก่า และมีรอยขีดเขียน อุ้มอยู่ในนั้นไหม จูนถามเสียงสั่น มิวพยักหน้า ทุกคนที่หายไปจากรถไฟนี้สุดท้ายจะถูกพามาที่นี่ มิวตอบ แต่เราต้องรีบ เรามีเวลาไม่มากก่อนถึงสถานีสุดท้าย มิวเสริม แล้วเกิดอะไรขึ้นถ้าถึงสถานีสุดท้าย จูนถาม มิวและประจวบสบตากัน ถ้าถึงสถานีสุดท้าย คนที่ถูกจับได้จะติดอยู่ที่นี่ตลอดไป ประจวบตอบ จูนสะดุ้ง งั้นเราต้องรีบเข้าไป จูนเอื้อมมือไปที่ลูกบิด แต่มิวดึงมือเธอไว้ ก่อนจะเข้าไปคุณควรรู้ความจริงบางอย่าง มิวเริ่มพูด ผมไม่ได้ขึ้นรถไฟนี้โดยบังเอิญ ผมตามหาน้องสาวผมที่หายไปบนรถไฟขบวนนี้เมื่อ5 ปีก่อน มิวเล่า ตั้งแต่นั้นมาผมกลับมาทุกปีพยายามตามหาเธอ เขาเล่าต่อ คุณเป็นใครกันแน่ จูนถาม ผมเป็นนักสืบเอกชน รับคดีคนหายบนรถไฟสายนี้โดยเฉพาะ มิวตอบ ผมเชื่อว่ามีบางอย่างในโบกี้สุดท้าย บางอย่างที่ไม่ใช่แค่วิญญาณธรรมดา มิวพูดเสียงเครียด มันควบคุมวิญญาณทั้งหมดบนรถไฟนี้ และมันต้องการบางอย่างจากผู้โดยสาร มิวอธิบาย ประจวบพยักหน้าเห็นด้วย นี่ไม่ใช่แค่รถไฟผี มันเป็นวงจรที่ไม่สิ้นสุด ประจวบเสริม ขณะที่กำลังสนทนา เสียงฝีเท้าหนักๆดังเข้ามาใกล้ มีคนมา จูนกระซิบ จากอีกฝั่งของทางเชื่อมร่างของพนักงานเก็บตั๋วไร้หน้าปรากฏขึ้น แต่ครั้งนี้ไม่ได้มาคนเดียว ข้างหลังพนักงานไร้หน้า มีร่างของอุ้มเดินตามมา อุ้ม จูนร้องเรียก แต่อุ้มไม่ตอบสนอง เธอเดินด้วยท่าทางเหมือนคนละเมอ ดวงตาเธอเหม่อลอย นั่นไม่ใช่เพื่อนคุณแล้ว มิวกระซิบเตือน พวกมันกำลังพาเธอเข้าไปในโบกี้สุดท้าย ประจวบบอก เราต้องห้ามพวกมันไว้ จูนตัดสินใจ มิวดึงปืนออกมาจากเสื้อโค้ท นี่เป็นกระสุนพิเศษทำจากเงินผสมน้ำมนต์ มิวอธิบาย เขาเล็งไปที่พนักงานไร้หน้า แต่ก่อนที่มิวจะได้ยิง ประจวบเข้ามาขวางทางเขา อย่า นั่นจะทำให้สถานการณ์แย่ลง ประจวบห้าม นายรู้อะไรไม่ใช่เหรอประจวบ นายอยู่บนรถไฟนี้มาหลายปี แต่ไม่เคยช่วยใครได้เลย มิวพูดเสียงเย็น เพราะมันไม่ง่ายอย่างที่คิด พวกเราต้องเข้าใจกฎของที่นี่ก่อน ประจวบตอบ ระหว่างที่ทั้งสองโต้เถียงกัน จูนเริ่มสังเกตเห็นภาพแวบเข้ามาในหัว เหมือนสายฟ้าแลบเธอเห็นภาพความทรงจำบางอย่าง ภาพรถไฟกำลังแล่นด้วยความเร็วสูง ภาพผู้โดยสารกำลังนั่งสนทนากันอย่างมีความสุข แล้วจู่ๆก็เกิดเสียงดังสนั่น ภาพรถไฟที่กำลังตกจากราง เสียงกรีดร้องของผู้โดยสาร จูนทรุดตัวลงกุมศีรษะ จูน คุณเป็นอะไร มิวรีบเข้ามาประคอง ฉันเห็นอุบัติเหตุ ฉันเห็นมันชัดมาก จูนตอบเสียงสั่น ประจวบดูตกใจ คุณสามารถเห็นความทรงจำของรถไฟนี้ ประจวบถามอย่างไม่เชื่อ คุณมีพลังมากกว่าที่ผมคิด มิวพูด ในขณะนั้นพนักงานไร้หน้าและอุ้มเดินมาถึงประตูโบกี้สุดท้าย ประตูเปิดออกโดยอัตโนมัติ ไม่ จูนตะโกนและพยายามจะวิ่งเข้าไปหา แต่ประจวบรั้งเธอไว้ อย่าเพิ่งเราต้องมีแผน ประจวบเตือน อุ้มและพนักงานไร้หน้าเดินเข้าไปในโบกี้สุดท้าย ประตูปิดลงตามหลัง เราต้องช่วยเธอต้องมีทาง จูนพูดเสียงสั่น มิวเก็บปืนและพยักหน้า มีแต่เราต้องเผชิญหน้ากับสิ่งที่อยู่ในนั้น มิวตอบ จูนมองไปที่ประตูสีดำ ความกลัวและความกล้าผสมปนเปกันในใจเธอ ฉันพร้อมแล้วเราจะเข้าไปด้วยกัน จูนตัดสินใจ ติดตามเรื่องราวของจูนและอุ้มบนรถไฟขบวนสุดท้ายที่ต้องเผชิญกับวิญญาณร้าย5ชนิด เมื่ออุ้มถูกจับตัวไป จูนต้องร่วมมือกับคนแปลกหน้าเพื่อตามหาเพื่อนรักอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง วิญญาณไม่พักหลอนทุกวินาที